ชวบสวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ EP วันนี้นะครับเอาใจสาวกชาวสองล้อกันนิดหนึ่งนะฮะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยก็จะเห็นแต่รถ BM รถซิ่ง4ล้อต่างๆนานานะฮะแต่ผมเนี่ยไม่ใช่แค่ชอบรถยนต์อย่างเดียวนะ2ล้อนี่ผมก็ชอบนะยิ่งรถติดๆในกรุงเทพนี่ผมยิ่งโคตรชอบเลย และคันนี้เนี่ยมันมีสุภาพบุรุษใจดีท่านหนึ่งนะครับส่งรถ bigbike scooter เรียกว่าน่าจะเป็นตัวท็อปของทาง Yamaha เขาเลย มันจะเป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ แฟบไอ้รถคันนี้มันก็คือเจ้า Tmax นั่นเอง เป็นรถสกูตเตอร์ Yamaha นะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวท็อปของทางสกูตเตอร์เขาเลยนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยของแต่งไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่ามานะฮะจากที่ เราได้เห็นกันเลยนะครับเริ่มจากล้อกันเลยล้อหน้าหลังสุดเฟี้ยวเนี่ยเป็นของ MFR ในไทยนะฮะเท่าที่ผมได้ ทราบข้อมูลมานะครับมี10คันในไทยเท่านั้นนะฮะเป็นล้อที่ drive สีมาจากโรงงานนะฮะน่าจะมีคู่เดียวในตอนนี้ด้วยนะครับ ส่วนโรงงานเนี่ยก็เลิกผลิตไปแล้วน่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับตามข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ส่วนชุดแต่งคันนี้นะครับเป็นของ BCD Design รอบคันแท้เริ่มจากหน้ากากหน้าเลย หน้ากากหน้านะครับ นี่นะฮะก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ลักษณะนี้นะฮะสวยเชียวน็อตไทเทด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตข้างซ้ายขวา สเกิร์ตใต้เบาะ นะฮะ ครอบเครื่องด้านซ้ายขวา ปิดชายล่าง ส่วนปั๊มด้านล่างเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นแบบปักข้าง Brembo นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นของ Brembo เช่นกันนะเป็นของ HP 108mm ปั๊มบนเนี่ยเป็นของ GALESPEED นะครับสายถักรอบคัน ไฟเลี้ยวนะครับ อัพเป็นตัวของ Techmax 560 นะครับ กันล้มนะครับเป็นของ Lightech ชิวหน้าเนี่ยเป็นของ Puig นะครับความพิเศษของเจ้า Tmax 530 ตัวนี้นะฮะชิวหน้าเนี่ยมันสามารถปรับได้เนี่ยแบบนี้นี่สมมุติถ้าเราจะออกทริปใช่ไหมเราขับเร็วๆเนี่ยลมเนี่ยมันจะตีเราเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ มันช่วยได้ลมมันก็จะผ่านขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขับต่างจังหวัดนานๆเนี่ยลมมันก็จะตีเลยหัวเราขึ้นไปไม่ตีตัวเราทำให้เราเนี่ยเดินทางไม่เหนื่อยใช่ไหมแต่สมมุติถ้าเราใช้ชีวิตในเมืองในกรุงเทพ ในเมืองที่การจราจรคับคั่งที่ไม่ใช้ความเร็วไม่สูงเราก็เอาชิวลง ชึบนี่อย่างนี้นะครับ ส่วนเจ้าแฮนด์ตัวนี้นะฮะก็คือเป็นแฮนด์ของ DMV นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะฮะบวกกับตุ๊กตาแฮนด์ของ Rizoma นะฮะยอดฮิตนะครับสำหรับปุ่ม start เครื่อง control ต่างๆนะฮะเหมือนเวลาเราจะ start เครื่อง นะฮะดูฟังก์ชันต่างๆเรากดปุ่มนี้ก่อน เราจะดูค่าต่างๆของเครื่องนะ มันก็ขึ้นเป็นจอดิจิตอลแบบนี้นะครับ ไอ้เจ้า Tmax เนี่ยมันจะมีโหมดตอนนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะถ้าคนที่ต้องการ จะซิ่งหน่อยนะก็ใช้โหมดนี้นะ ส่วนที่โหมดเนี่ยตัวนี้เป็น Touring ครับยาวๆชิวๆถ้าเรากดปุ่มนี้อีกทีนึง เราก็จะ shut down ทุกอย่าง เราจะจอดรถแล้วเจอกันใหม่ see you again นะฮะแถมยังเป็นตัว ล็อกคอด้วย ปุ่มนี้นะฮะล็อกคอ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ สมมติถ้าเราจะปลดล็อกพวงมาลัยชึบเราก็กดปุ่มนี้ชึบ ตัวนี้แล้วเราก็กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งทีมันก็จะปลดล็อกพวงมาลัยแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นปุ่มซ้ายเนี่ยมันก็คือจะล็อกพวกถังน้ำมันกับใต้เบาะ ชึบเราปลดล็อกฝั่งนี้ก่อนนะฮะสมมติเราจะเติมน้ำมัน อ๋อเมื่อกี้ผมไม่กดล็อกมัน นี้เราจะไปเติมน้ำมันเรากดปุ่มนี้นะตัวนี้ใช้แก๊สโซฮอล์ E10 ได้นะ ส่วนเจ้านี้นะครับก็เป็นกระปุกของไอ้เจ้าโช้คแก๊สนะฮะ matris ซึ่งเป็นโช้คเดี่ยว ซิงเกิลโช้คนะฮะอยู่ตรงกลางนะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะมันจะเป็นแนวราบอยู่ด้านใต้นะฮะผมคิดว่าด้วยเนื้อที่ข้างล่างเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับที่จะติดตั้งไอ้เจ้ากระปุกตัวนี้นะเขาเลยมาติดไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ค่อยโยงสายมานะก็ดูเท่ไปอีกแบบเนาะ ดูมีอะไรดีจานหลังเนี่ยเป็นจานแต่งนะฮะไม่ทราบเหมือนกันว่าของอะไรนะผมไม่แน่ใจเรื่องยี่ห้อนะฮะถ้าใครทราบนี่ก็ ลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะครับส่วนเครื่องเนี่ยก็มีพ่วงกล่องมาใบหนึ่งนะครับจากร้าน Pae moto นะครับ ส่วนโชคหน้าเนี่ยโชคหน้ายังเป็นของเดิมจานหน้าเป็นของเดิมก็เพียงพอแล้วนะฮะเจ้าของก็ว่ามาอย่างนั้นนะครับ ก็ มีเขาเรียกอะไร rack ท้ายจากศูนย์นะฮะเอาไว้ใส่กล่อง ไว้เผื่อเป็นออก touring ได้นะครับ แล้วก็ยังมีท่อแท้นะฮะ akrapovic นะฮะเป็นที่ยอดนิยมเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นนี่จะมีท้ายสั้นปกติแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะมี บังโคลนออกมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีนี่ก็จะเป็นท้ายสั้นแล้วก็ใส่ป้ายทะเบียนเข้าไป รู้สึกว่าไอ้เจ้าไฟเลี้ยวหลังเนี่ยไฟเลี้ยวแต่งนะฮะเป็นเจ้าของเจ้าโคโซ่นะครับส่วนไอ้เจ้ารถคันนี้นะครับ ก็เป็นการขับเคลื่อนแบบสายพานนี่สายพานเนี่ยเป็นของ DMV พักเท้าของคนซ้อนเนี่ยเป็นของ Rizoma แล้วก็มีงานคาร์บอนนิดหน่อยนะฮะนี่ เดี๋ยวเราลองเปิดท้ายดูดิ อ๋อไอ้เจ้า รุ่นนี้นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับไอ้เจ้า X-Max เนี่ย X-Max สามารถใส่ หมวกกันน็อกได้2ใบแต่ใน Tmax เนี่ยก็อาจจะ เล็กกว่าหน่อยนะฮะอาจจะมี กล่องใต้เบาะเนี่ยที่ไม่ได้ใหญ่นักเท่า X-Max นะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้ Tmax เนี่ยก็ไม่ได้ขนอะไรนะส่วนใหญ่ก็จะขับเท่ๆ หรือออกต่างจังหวัดยาวๆนะฮะ ไปซัดกับรุ่นใหญ่ได้นะ แล้วที่เห็นครอบไม้นะฮะก็ยังเป็นงานคาร์บอน สำหรับ EP นี้นะครับก็คิดว่าน่าจะถูกใจสาวกชาวสองล้อเลยนะฮะ ก็เรื่องราวในครั้งต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมได้ในช่อง SBA แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ